สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับจะพูดถึงเคล็ดลับการเสริมสร้างนิสัยรักการเรียนรู้กันต่อนะครับ ก็เป็นทักษะที่สามนะครับ ที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะครับ เพื่อเปลี่ยนเราเนี่ยให้กลายเป็นมืออาชีพนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า สิบเอ็ด ทักษะเปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพนะครับผม โอเคนะครับ เคล็ดลับข้อแรกนะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำนะครับ ให้หมั่นตั้งคำถามและค้นคว้าหาคำตอบนะฮะ เขาบอกว่าเมื่อพบเรื่องชวนสงสัยในชีวิตประจำวันเนี่ย แม้จะเป็นประเด็นเล็กน้อยนะครับ ก็อย่าปล่อยผ่านนะครับ ควรค้นคว้าหาคำตอบอยู่เสมอนะครับ เขายกตัวอย่างนะครับเพราะอะไรอัตราการพึ่งพาตนเองด้านอาหารของประเทศญี่ปุ่นจึงตกต่ำนะครับ ทำไมสถานพยาบาลนะครับที่รับตรวจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยจึงมีไม่กี่แห่งทั้งที่มีโรงพยาบาลมากมายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ไปขุดนะครับ เพื่อค้นหาคำตอบในประเด็นที่เราตั้งคำถามไว้นะครับ หรือว่าสงสัย นี่คือคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่รู้จักเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นภูมิปัญญานะครับ เปลี่ยนความรู้เป็น wisdom นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับข้อแรกนะครับ ข้อถัดมานะครับ ก็คือหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมให้เป็นกิจวัตรนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยชอบอ้างว่าการหาความรู้เพิ่มเติมไม่ได้ต่อเนื่องเนี่ย เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีงานท่วมตัวนะครับ ก็คือ อ่า คนที่ทำงานเก่งเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีใครว่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ยิ่งงานยุ่งเนี่ย ยิ่งต้องหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมเลยนะฮะ เพราะยิ่งหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับเขาเลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยกำหนดเวลานะครับ แล้วก็สถานการณ์ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วก็หมั่นเพิ่มเติมความรู้ให้เป็นกิจวัตรนะครับ เขามียกตัวอย่างของตัวเขาเองนะครับ ก็คือเขาศึกษาค้นคว้าข้อมูลเนี่ยจากหนังสือพิมพ์นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ต ฝึกภาษาอังกฤษระหว่างนั่งรถไปทำงานนะครับ หรือว่าเดินทางเขาอ่านหนังสือในเวลาที่ว่างหรือว่าก่อนนอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นวิธีการ time blocking นะครับ ว่าเราจะต้องมีเรื่องของการเรียนรู้นะครับ เป็นกิจวัตรให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ช่วยเสริม นิสัยรักการเรียนรู้นะครับ เคล็ดลับถัดมานะครับก็คือการดึงความรู้มาใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ เขาบอกว่าการหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันคือการเพิ่ม input นะครับแต่ว่าเคล็ดลับที่สำคัญที่สุด สำหรับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเนี่ยคือการนำสิ่งที่รู้เนี่ย มาใช้นะครับหรือเรียกที่หรือเรียกว่า output นะครับ การเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็น จุดประสงค์นะครับแต่ว่าเป็นกระบวนการมากกว่า หรือว่าพูดง่ายๆเนี่ย input เนี่ยมีค่าเท่ากับการเตรียมความพร้อมนะครับส่วน output เนี่ยเป็นทั้งการเตรียมความพร้อมและขั้นตอนที่ สืบเนื่องต่อมาจาก input นะครับเป็นวิธีที่ได้ผลในการเสริมสร้างความสามารถการเรียนรู้นะครับก็คือการเอา output เนี่ยมาจดบันทึกนะครับมา พูดมาเขียนมาเล่าอย่างเงี้ยครับก็เป็นวิธีการดึงเอาความรู้มาใช้แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ย มี การเรียนรู้นะครับมีการเพิ่มทักษะนะครับรักการเรียนรู้มากขึ้นนะครับคือการดึงมาใช้นั่นเองส่วนเคล็ดลับสุดท้ายนะครับคือการเดินหน้าอีกหนึ่งก้าวนะครับเขาบอกว่าการปลูกฝังนิสัย กล้าที่จะเดินหน้าอีกหนึ่งก้าวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาอยากให้เราหมั่นตั้งคำถามและค้นคว้าคำตอบในสิ่งที่ สงสัยทันทีแล้วก็ให้ลองเดินหน้าหนึ่งก้าวเช่นแทนที่เราเนี่ยจะ พอใจนะครับกับข้อมูลที่ได้รับจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับก็ให้ เจาะนะครับหาแหล่งความรู้เพิ่มเติมนะครับแหล่งที่มานะครับหรือว่าเป็นตัวเลขสถิติที่เราควรรู้นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเรามีความ proactive นะครับ นอกจากแบบเราขี้สงสัยแล้วหาคำตอบแล้วก็ให้ proactive กับเรื่องที่เราหาความรู้อยู่ด้วยนะครับอ่านเพิ่มเติมนะครับมีแหล่งที่มาอะไรก็ไปอ่านเพิ่มในส่วนนั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะครับที่เขาแนะนำก็คือการ เดินหน้า ล่วงหน้าไปอีกหนึ่งก้าวนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยรักการเรียนรู้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสะสมมากเข้าเนี่ยเขาบอกว่า อ่ามันเหมือนกับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับพอเรามีกระดาษหลายๆแผ่นหนึ่งแผ่นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกองกระดาษนะครับและนี่ก็เหมือนเป็นตัวชี้วัดความแตกต่างของคนที่ ประสบความสำเร็จนะครับกับพนักงานทั่วไป นะครับก็เป็นสี่เคล็ดลับที่นำมาฝากกันนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีนิสัยรักการเรียนรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับจากหนังสือ สิบเอ็ด ทักษะนะครับ เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพนะครับแล้วกลับมาพบกัน อี พี หน้าครับกับ GreatToTalk สวัสดีครับ